สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โทรา Tarot วิ่ง วิ่งกลับมาให้ทุกคนอีกเช่นเคย แล้วก็นี่คือพลังงานของคลิปที่ต่อเนื่องนะคะ เริ่มจากตั้งแต่ Random ที่เป็น Soulmate Twin Flame แล้วก็คลิปนี้ก็คือปิดที่ True Love ซึ่งมันมีพลังงานบางอย่างที่ เขาเรียกว่า อย่างที่ใครบอกมันมีพลังงานคล้ายๆกับบางครั้งความรักมันเป็นอะไรที่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อทดสอบ แล้วก็มีอะไรที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับยิ่งเป็น True Love เนี่ย มันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับทั้งความพยายาม การเรียนรู้ การให้อภัย หรือเจอทั้งพลังงานที่เป็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นในเรื่องของอุปสรรคนะคะ แต่ตรงนี้มันมีพลังงานบวกที่มีให้ที่รออยู่ด้วย เดี๋ยวมาดูพลังงานตรงนี้กัน ก็คือเริ่มจากไพ่นางฟ้าก่อน ไพ่ใบแรกมีไพ่ separation แล้วก็มีไพ่ที่เป็นพลังงาน forgiving and learning นะคะ แล้วก็พลังงานใบต่อมาเป็นไพ่ finance and career ตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่คล้ายๆกับว่าคุณกับ True Love อะบางคนอาจจะเจอช่วงเวลาของความที่คุณกับ True Love แยกกันห่างกัน อยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละทาง หรือเป็นช่วงจังหวะของการที่มีสถานการณ์ของความรักที่มีการแยกห่างกับใครบางคน แล้วก็ตรงนี้คือสถานการณ์ตรงนี้บางคน True Love กับตัวคุณอาจจะเป็นพลังงานที่ จะต้องเหมือนเจอเรื่องราวที่ว่าต้องพยายามให้อภัยหรือปล่อยวางกับพลังงานที่เกิดขึ้นในอดีตในเรื่องของความรัก นะคะ และสิ่งที่สำคัญตรงนี้ มันเป็นการที่คล้ายๆกับว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่บางคนอาจจะห่างกัน หรือมีประเด็นกันในเรื่องที่เกี่ยวกับว่ามันมีปัจจัยในเรื่องของการเงินหรือการงานหรืออะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วย อืม หรือบางคนอีกในนึงก็คือว่าในช่วงแบบนี้ คุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินก่อน ก่อนที่ความรักที่เป็น True Love ของคุณกับ กับตัวคุณกับตัวเขาก่อนที่มันจะลงตัวกัน มันจะต้องมีเรื่องแบบเนี้ยเข้ามาแบบเกี่ยวข้องหรือคั่นกลางอะไรบางอย่างตรงนี้ด้วย นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของการที่ใครบางคนอาจจะมีประเด็นในเรื่องของเงินและงาน แล้วก็บางคนอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการที่ว่าเหมือนความรักที่จะต้องเจอลักษณะของการที่แบบเหมือนบททดสอบ หรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณเหมือนคล้ายๆกับว่าคุณต้องได้เรียนรู้มากขึ้นในเรื่องของความรัก หรือจะต้องเหมือนพยายามที่จะเหมือนแบบพอรู้ปุ๊บ เติบโตขึ้นมากในเรื่องของความรักอีก step หนึ่ง แล้วก็รู้จักที่จะให้อภัยกับอะไรบางอย่างหรือกับใครบางคน ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้มันมีพลังงานแบบนี้ที่เกิดขึ้นได้ในช่วงหน้าไพ่แบบนี้ บางคนอาจจะเป็นมาแล้วหรือบางคนอาจจะเป็นอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ไพ่ในพลังงานในกองของไพ่นางฟ้ามีไพ่ Make the Effort ความรักอย่างที่บอกคือโดยเฉพาะ True Love บางทีมันก็อาจจะแบบทุกๆอย่างบางทีมันก็อาจจะไม่ได้แบบง่ายโรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรตั้งแต่แรกขนาดนั้น นะคะ ทุกๆอย่างมันต้องมีการพยายามและบททดสอบด้วยในเรื่องของความรักทีนี้ ตรงนี้ค่ะมันมีพลังงานที่เป็นไพ่รวมนะคะ ก็จะมีไพ่ใหญ่อยู่ประมาณสามใบก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก ตรงกลางขึ้นมามีไพ่ที่เป็น The Moon The Moon นะคะ เป็นไพ่พลังงานที่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีมีนก็ได้ ราศีธาตุน้ำที่เป็น ราศีมีน The Moon แล้วก็ตรงนี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานของตัวแทนราศีธาตุไฟก็ได้ ที่เป็นธนู เพราะว่า Temperance คือธนูด้วย นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือมันมีไพ่ที่เป็นตัวแทนของไพ่ตัวแทนธาตุดินกับธาตุไฟด้วยเช่นเดียวกัน นะ ก็คือเป็นไพ่ที่เป็นลักษณะของเด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญขึ้นมาในพลังงานของคลิปที่เป็น Random ในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะมีพลังงานธาตุดินแฝง นะคะ แล้วก็มีพลังงานของธาตุไฟ ด้วย ที่เป็นควีนถือไม้เท้า บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ ที่เป็นเมษสิงห์ธนู หรือไพ่ตรงนี้อาจจะหมายถึงตัวพวกคุณนี่แหละที่เป็นชาวชาวดินหรือชาวไฟก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานที่คล้ายกับว่า ขอพูดไพ่ตรงนี้อีกนิดนึง ไพ่ใหญ่ The Moon บางครั้งมันเป็นพลังงานของความรักที่แบบเหมือน The Moon มันเป็นตัวแทนของจิต สัญชาตญาณหรือเซนส์หรือความรู้สึก หรือว่าอีกนัยหนึ่ง The Moon หมายถึงความรักที่ถ้ามันมีประเด็นนะ The Moon มันคือความรักที่บางทีแบบมันเป็นลักษณะของความรักที่แบบมันมันมีอะไรที่มันดักดักเทาๆอ่ะ หรือเป็นพลังงานของความรักที่แบบ ความรักที่มีความแบบเหมือนความ กังวล ความไม่สบายใจ ความน้อยใจ ความเสียใจ ความคิดไม่ตก หรืออะไรแบบนี้ด้วย สำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานแบบนี้ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้ได้ แล้วก็ ไพ่ตรงนี้คือ Temperance ที่ขึ้นเนี่ย ไข่จะบอกว่า Temperance ตรงเนี้ยมันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นลักษณะที่ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างที่เป็นการที่แบบลักษณะคล้ายๆกับว่า เป็นการ ไป แล้วกลับเข้ามาได้ บางคนตรงนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องของในเรื่องของความรักที่แบบ อาจจะมีจังหวะของการที่เหมือนคล้ายๆกับโยกย้าย หรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ หรือรวมถึงการที่เหมือนคล้ายๆกับพยายามมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนคล้ายๆกับ จริงๆแล้วมีพลังงานของการที่อยากให้มันดีอะ อยากมีพลังงานของความรักที่ให้มัน balance และให้มันดีอะ แต่ตรงเนี้ย Temperance อีกนัยหนึ่งมันหมายถึงด้วยว่าความรักที่ใครบางคนตรงเนี้ยอาจจะมีการวนเวียนของใครบางคนที่เคยแบบวนไปกลับมาอะไร เพราะว่ามันมีไพ่ของพลังงานที่เป็นไพ่ Heal the Past หรือไพ่พลังงาน Past แฝงอยู่ในไพ่ลักษณะนางฟ้าด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ มันมีพลังงานที่เป็นไพ่ The Fool The Fool คือไพ่ของการที่แบบพลังงานของความรักในเรื่องของความรักกับพลังงานตัวที่เป็น True Love กับตัวคุณ พลังงาน The Fool ขึ้นบางคนอาจจะเป็นพลังงานที่รอคอยการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง รอคอยการ start อะไรบางอย่าง ที่เป็นการหมายถึงกับ fresh fresh start การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่เริ่มจากศูนย์หรือเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง กับการที่หมายถึงกับว่าความรักจะต้องเหมือนแบบพยายามเจออะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เรียนรู้และให้อภัย และสุดท้ายก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นแบบนับศูนย์นับหนึ่งใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือไพ่ตรงนี้พยายามหลีกเลี่ยง ใครจะบอกว่าห้าไม้เท้าเนี่ยบางครั้งมันจะเป็นในเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวกับการทะเลาะขัดแย้งเบาะการอ่าการเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับเปาะแปะหรือการแบบว่ามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง การเห็นต่าง การไฟท์การใช้อารมณ์ ให้พยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบนี้ด้วย เพราะมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างงัดข้อกันนะคะ พยายามเลี่ยงอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงนี้คือมันเป็นไพ่ของการที่มีเก้าถ้วย ไพ่ของการมีความสุข ไพ่ของการเติมเต็มความสุข คือก่อนที่จะมีใครเติมเต็มความสุขหรือการหากันจนเจอของความรักระหว่าง True Love กับตัวเรา เติมเต็มให้ตัวเองก่อนด้วย แล้วก็โฟกัสกับบางอย่างก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ เพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็นชัยชนะที่รออยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่พวกพลังงานแบบนี้เป็นไพ่ที่ดี เมื่อกี้มันมีไพ่ของการ start หรือเอ่อเป็นการ new beginning หรือ set zero นับศูนย์นับหนึ่งใหม่ ไพ่ตรงนี้เลยเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ และหนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่ดีค่ะ หนึ่งเหรียญก็คือไพ่เหมือนต่อจากเลขศูนย์มาเป็นเลขหนึ่ง และเลขหนึ่งที่เป็นเหรียญเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นขอให้พยายามเลยค่ะกับว่าถ้าเราจะต้องเริ่มต้นหรือ restart อะไรบางอย่างกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ขอให้เขาเรียกว่าพยายามเรียนรู้พลังงานในอดีต พยายามปล่อยวางหรือให้อภัยกับพลังงานในอดีต แล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นน่ะมาใช้กับพลังงานความรักที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเก่าคนใหม่ก็ตามนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือไพ่เจ็ดดาบที่ขึ้นเนี่ย ไพ่เจ็ดดาบที่ขึ้นน่ะ บางคนอ่ะ คือใครจะบอกงี้ว่าบางครั้งอะ true love เนี่ย บางคนอะในระหว่างที่จะมีความรักที่สุขสุขสมบูรณ์ หรือสมหวังได้ บางคนอาจจะเจอพลังงานของความรักที่แบบเหมือนเจอใครที่แบบว่าไม่ได้จริงจังจริงใจกับเรามาก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเจอรักแบบที่ใช่หรือรักที่ดีที่เป็น true love ระหว่างกัน แต่ตรงนี้สำหรับบางท่านมันเป็นพลังงานที่แบบบางคนเนี่ย ถ้าไพ่ตรงนี้เป็นตัวคุณกับตัว true love เลย มันอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ว่าคุณกับเขาเคยมีประเด็นบางอย่างที่เป็นลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น และเมื่อวันหนึ่งที่มันเป็นจังหวะที่ใช่ มันก็จะเป็นพลังงานของการเหมือนคล้ายๆกับการที่จะต้อง set zero หรือ start นับศูนย์นับหนึ่งใหม่อะเพราะมันต้องเคลียร์เรื่องเก่ามากๆอะไรแบบเนี้ย เพราะมันมีเรื่องเก่าที่ไม่โอเค เจ็ดดาบเป็นพลังงานที่แบบการหลอกลวง การเหมือนคล้ายๆกับ cheating ได้หรือการแบบไม่จริงใจได้ หรือบางทีคือบางคนเจ็ดดาบหมายถึงอีกนัยหนึ่งก็คือว่าการมีอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้แสดงออกหรือบอกให้อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามได้รู้ถึงความรู้สึกหรือความก็อย่างที่บอกไป
นะคะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสที่เราสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับพยายามที่จะลบล้างพลังงานเก่าๆหรือพลังงานของการที่ไม่ว่ามันจะเป็นพลังงานเก่าๆแย่ๆที่เกิดจากตัวเราทำหรือฝั่งตรงข้ามทำพยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามให้อภัยกับสิ่งเหล่านั้นไปค่ะมันมันมันไม่มีประโยชน์กับการที่เราจะแบบว่าเหมือนแบบโฮอะไรที่เป็นพลังงานอดีตหรือพลังงานที่แบบเป็นความความรู้สึกลบเพราะฉะนั้นคือตรงนี้มันคือบททดสอบหรือการเรียนรู้ที่เขามาให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของความรักเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าตรงนี้คือมันมีพลังงานที่เป็นลักษณะไพ่นี้หกไม้เท้าชัยชนะที่มีให้รอเขาเรียกว่าชัยชนะที่มีรออยู่ที่ที่มีให้กับพลังงานของความรักที่หลายๆคนรอ True Love ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่เป็นชัยชนะที่รออยู่เมื่อถึงวันนั้นเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองเมื่อถึงวันนั้นคุณกับเขาก็จะรู้สึกหรือรู้ได้เองชัยชนะรับกับพลังงานบวกแบบผู้หญิงคนนี้ที่แบบสองมือค่ะ รับพลังงานบวกเยอะๆรับชัยชนะที่เข้ามารับชัยชนะที่จะมาถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่มันมันเป็นอะไรที่แบบ True Love บางครั้งมันจะต้องเป็นอะไรที่มันก็ไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะในบางครั้งทีนี้ขอให้รู้ว่ามันมีพลังงานบวกที่รออยู่แล้วก็เจ็ดถ้วยตรงนี้คือพยายามให้เรามีเหมือนคล้ายๆกับมีทางออกหรือมีตัวเลือกมีทางเลือกขอให้เรามี option ในชีวิตอยู่เสมอว่าเราจะไม่มีทางตันเราจะไม่เป็นตัวเลือกหรือเป็น choice ของใครนะคะเราจะต้องเป็นคนที่สามารถมี option ให้ตัวเองได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ตรงนี้หมายถึงพลังงานของคนที่แบบมีความปรารถนาในเรื่องของความรักที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีเหมือนพลังงานที่ มีเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนคนที่ต้องการและมีพรหรือความคาดหวังหรือคล้ายๆกับการอธิษฐานหรือการปรารถนาที่เป็นลักษณะของการที่แบบไพ่เจ็ดถ้วยมันเป็นพลังงานของกิเลสตัณหาความต้องการความปรารถนาอะไรแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็ พยายามนึกแต่พลังงานที่ดีเข้าไว้ด้วย นะคะ นึกแต่พลังงานที่ดีเข้าไว้ นะคะทีนี้ตรงนี้ไพ่ของไพ่ที่เป็น Lover มาบอกคุณว่า ได้ embrace คล้ายๆกับไพ่ Soulmate หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะมันคือการที่ พลังงานความรักที่มันจะต้องหากันให้เจอเหมือนเหมือนกับชิ้นส่วนที่ขาดหายไปและมาต่อเติมมาต่อเต็มเขาเรียกว่ามาต่อเติมกันให้เต็มส่วน เหมือนสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนจังหวะหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าดวงจิต ที่จริงๆแล้วเราเป็นหนึ่งเดียวกันแต่เราก็เหมือนคล้ายๆกับต้องแยกเพื่อไปใช้ชีวิตหรือไปตามเส้นทางของของเราก่อนแล้วก็เมื่อวันหนึ่งถึงวันที่ใช่มันก็จะมีจังหวะที่เราสองคนต้องมาเจอกันต้องมาเป็นชิ้นส่วนเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะเพราะเหมือนเราเป็นคล้ายๆกับ the one หรือเป็นคนที่เป็นคนที่ใช่หรือ true love อยู่ตรงนี้ไพ่ในพลังงานมีไพ่ passion นะคะขอให้รับพลังงานบวกแล้วก็หา passion ในเรื่องของความรักให้เจอ แล้วก็พลังงานตรงนี้มันมี passion อะไรแบบที่เกิดขึ้นที่จะสามารถสร้างให้มันเป็นความรักที่มันเริ่มต้นที่ดีได้ทีนี้ตรงนี้ไพ่ในพลังงานนางฟ้าขึ้นมา yes ใครจะบอกว่า yes ตรงนี้หมายถึงว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณถามถึงในการดูคลิปนี้อะไรก็ตามแต่ที่คุณ ต้องการหาคำตอบอะไรก็ตามแต่ที่คุณหมายถึงว่าต้องการพลังงานบวกเขาเอาพลังงานบวกมาให้คุณแล้วค่ะ yes เป็นพลังงาน คำบวกคำที่บวกมากๆ yes เป็นพลังงานที่แบบใช่พลังงานความ ความสุขหรือพลังงานของการที่มันคล้ายๆกับว่าเรื่องทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดนะเรื่องหลายๆอย่างมันจะมันมันจะใช่ไปอย่างที่คุณต้องการอะไรแบบนี้เป็นพลังงานบวกมากๆในพลังงานในกองไพ่ไพ่ที่เป็น unlikely อะไรก็ตามแต่บางครั้งอะที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักก็คือหมายคล้ายๆกับว่าทุกๆอย่างมันมีอะไรที่มันไม่แน่นอนที่มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วพลังงานบวกที่มี มันจะมันจะเป็นจังหวะที่มันใช่เพราะความรักมันจะต้องเป็นจังหวะที่เหมือนคนสองคนที่หากันจนเจอในเวลาที่ใช่เช่นเดียวกันทีนี้ตรงนี้นะคะในในไพ่ของห้าข้อความก็คือห้าข้อความตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเหมือนกับที่ไข่ดูโปรเสริม เวลาไข่ดูโปรเสริมห้าเก้าเก้ามันจะเป็นไพ่ห้าข้อความแบบนี้เลยนะคะห้าข้อความแบบนี้แล้วก็แถมไพ่นางฟ้าให้ก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบจองโปรนี้คู่กับโปรหลัก เพราะว่ามันสามารถลิงก์กันแล้วเอาไว้ส่องได้ไพ่โปรนี้เซตนี้จะเอาไว้ส่องพลังงานเพื่อดูเลยว่าคนเหล่านี้เขารู้สึกที่แท้จริงกับเรายังไงมันจะลึกกว่าไพ่ที่เป็นพลังงานที่อยู่ในไพ่หลักทาโร่ มันจะส่องสะท้อนอีกพลังงานหนึ่ง ที่เป็นประโยคขึ้นมา ถ้าประโยคแนวโน้มของคนไหนอะที่มันมาในทางที่แบบเขารักเรา เขาคิดถึงพลังงานที่เป็นบวกๆมาให้เราเยอะๆอะ นั่นแปลว่าแน่นอนชัด เพราะว่า ไพ่ที่ไข่ดูมาในโปรนี้คือแบบเป็นอะไรที่พลังงานหลายๆคนคือสวยมาก แล้วก็เป็นไปในทางนั้นด้วย ไข่ชอบไพ่เซตนี้แล้วก็ชอบโปรนี้มาก เดี๋ยวมาดูพลังงานนะคะ ในคลิปนี้ก็คือไพ่มีขึ้นว่า negative thoughts get us no result คือ True Love ของพวกคุณต้องการมาบอกว่า อย่าคิดลบอะ คือใช่บางทีมันยากแหละ เออ แต่แบบ พยายามอย่าคิดลบค่ะ พยายามอย่าคิดลบกับในเรื่องของความรัก เพราะว่า คือบางทีมันยากที่จะแบบหยุดคิดลบ แต่คิดลบไปแล้วมันได้อะไร มันไม่ได้อะไร แล้วคือคิดลบมันทำให้ผลลัพธ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักของตัวคุณ หรือรวมถึงความรักระหว่างคุณกับใครบางคนที่เป็น True Love คือมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้น มันจะมีแต่แต่อะไรที่แย่ลง นะคะ ตรงนี้มีใครบางคนที่ มีไพ่นี้ พลังงานบางคนอาจจะลิงก์กับไพ่นี้ I am awake and confused about all this บางคนตรงนี้อาจจะเป็นตัวพลังงานของตัวคุณหรือตัวเขาที่แบบ มันคล้ายกับว่ามันเป็นช่วงเวลาของการสับสน แต่มันก็เป็นช่วงเวลาของการที่เหมือนใครบางคนที่ตื่นรู้กับพลังงานในเรื่องของความรัก แต่มันเป็นจังหวะชีวิตที่สับสนและค้นหาค้นคว้าหรือค้นพบอะไรบางอย่างเหมือนกัน ที่จะต้องเหมือนแบบเขาเรียกว่า ใช้เวลาในการที่ทำให้ ความสับสนตรงนี้มันหายไป ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานตรงนี้ที่มีให้ we are mirroring each other เป็นไพ่ที่สวยมาก คือการที่เหมือนพลังงานสะท้อน เป็นกระจกสะท้อนระหว่างกัน เป็นเงาสะท้อนของของทั้งคู่ที่มีระหว่างกัน คืออีกคนนึงเป็นยังไง อีกคนสะท้อน พลังงานของอีกคนนึงเช่นเดียวกัน รวมถึงความรู้สึกด้วย เป็นพลังงานของการสะท้อนระหว่างคนสองคนที่แบบเป็นพลังงานของคนที่ เป็นคนที่ใช่หรือเป็นเป็นคนที่เหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ แล้วเวลารู้สึกมันก็จะเป็นลักษณะที่ เหมือนเหมือนคอนเน็กกันในระดับที่แบบว่าบางคนคืออาจจะแทบไม่ต้องพูด หรือไม่ต้องอะไรมากมายก็สามารถรู้สึกระหว่างกันได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วไพ่ใครชอบไพ่ใบนี้มาก You are my future wifely ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ตัวแทนที่ใช้ได้ทั้งเอ่อ wifely แล้วก็แบบ husband คือมันเป็นพลังงานของการที่หมายถึงตัวแทนของความรักที่ลักษณะคล้ายกับว่า true love ตรงนี้มีใครบางคนตรงเนี้ย เขาต้องการบอกคุณว่าคุณคือสามีหรือภรรยาในอนาคตของเขา คุณคือคนในฝันหรือคนในอุดมคติของเขาที่คุณนั่นแหละคือเบอร์หนึ่ง หรือคนนั่นแหละคือคนที่เขาเลือก หรือคุณคือคนที่เขาต้องการให้เป็นคนคนนั้นในชีวิตของเขาแบบในไพ่นี้ ไพ่สวยมาก ไข่ชอบไพ่ใบนี้ที่สุด แล้วก็ไพ่ตรงนี้มี I feel like I'm drowning and you are my anchor คือเหมือนคล้ายๆกับพลังงานของตรงนี้ True Love ของบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนคนที่จมดิ่ง หรือสับสน หรือยุ่งเหยิง หรือมีพลังงานอะไรก็ตามแต่ที่แบบว่าเหมือนคนที่อาจจะ lost หรืออาจจะ fail หรืออาจจะเหมือนคล้ายๆกับสูญเสียความเชื่อมั่นในความรัก สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง สูญเสียความเชื่อมั่นกับอะไรบางอย่างตรงนี้ แต่ว่ามันคือการที่คนคนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาอะจะ จะ จะดิ่ง จะจม จะเฟล แต่สุดท้ายแล้วคุณคือคนที่ดึงเขาขึ้นมา ให้เขาได้เหมือนแบบว่า ได้ ได้ตื่นรู้ ได้หายใจ ได้รู้สึกถึงพลังงานที่ดีอะไรแบบนี้ บางคนมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นได้ เหมือนคล้ายๆกับ คล้ายๆกับไพ่คำนี้เป็นไพ่คำนี้เป็นพลังงานคล้ายๆกับว่าเหมือนเรา save ใครคนหนึ่งค่ะ เหมือนกับนึกสภาพง่ายๆว่าเหมือนใครคนหนึ่งกำลังจมน้ำตาย แล้วแบบมีใครคนหนึ่งยื่นอะไรลงไปหรือกระโดดลงไปช่วย แล้วก็ปั๊มหัวใจหรือว่าช่วยดึงขึ้นมาให้เขาหายใจหรือรอดชีวิต เป็นพลังงานคล้ายๆแบบนั้น ไพ่แบบนี้เป็นพลังงาน meaning แบบนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้คือรับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะ อะไรก็ตามแต่ความรักโดยเฉพาะ True Love บางทีมันต้องมีเรื่องราวให้เรียนรู้ให้อภัยและปล่อยวางด้วย แล้วก็รับพลังงานบวกเพื่อมีพลังงานบวกให้มันมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของความรัก ยังไงค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในพลังงานหน้าใครจะพลังงานบวกมาให้เสมอนะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ